หลังจากที่น้องๆสามเณรทั้ง 12 คนได้ผ่านการบรรพชาในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 9 ณ วัดมเหยง พระนครศรีอยุธยา วันนี้เราจะมาติดตามน้องๆแต่ละคนว่ามีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอดิสยเหวียงยันอายุ 7 ขวบอยู่ป 2/9 อยู่โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยาครับ ผมชอบไปธุดงค์การธุดงค์ทำให้ผมรู้ในการเอาชีวิตรอด เหมือนเราหลงทางจากป่าเอาแบบอย่างนี้ไปทำตามวิธีการดำเนินชีวิตได้ครับ มีสติปัญญาและ มีสมาธิในการแก้ปัญหาครับ ผมสนิทกับเนนจูล่งครับ เป็นเพราะว่าตอนผมเครียดๆเขาก็จะคอยมาเป็นคนให้กำลังใจผมตลอดเลยครับ
เอซีครับ เอซีเคยเข้าเขตพิทักษ์ตนไหมครับ
เคยอยู่ครับ ตอนเล่นกิจกรรมผมไม่ฟังพระอาจารย์เกิน3 ครั้งครับ ได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราทำผิดและเรากลับมาทำอีกเราก็จะได้กลับมาอยู่ในที่เดิมๆครับ
บุคลิกนิสัยของน้องตอนก่อนที่ไปบวชจะเป็นเด็กที่ขี้เอาใจตัวเองอะค่ะไม่ค่อยฟังอะไรเลยซนดื้อพอเขากลับมาจากการบวชเรียบร้อยอะบางเรื่องที่เราเคยเตือนน้องหลายๆครั้งอย่างเช่นกระทืบเท้าอะไรอย่างเงี้ยกลับมาเรื่องกระทืบเท้าหรือว่ากิริยามารยาทแบบที่ไม่ดีไม่มีเลยเขาจะตั้งสติเขาก็จะมีแล้วเขาก็หนูขอโทษครับแม่หนูขอโทษหนูทำอะไรผิดหนูขอโทษนะ
โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยานั้นเราได้เห็นความสำคัญในเรื่องของธรรมะกับการใช้ชีวิต เด็กชายเอเดียนเนี่ยเป็นเด็กที่ได้เข้าค่ายธรรมะแล้วก็ได้กลับมาสื่อสารบอกเล่าธรรมะช่วยทำให้เขาอาจจะใช้คำว่ามีดวงตาเห็นธรรมอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่าเขาได้เข้าใจ
มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่เขารับมาแล้วติดมาเลยคือการนั่งและการพนมมือไหว้เวลาที่คุยกับครู คิดว่าน่าจะได้มาจากตรงนี้เพราะว่าไปอยู่ที่นู่นน้องก็จะเล่าให้ฟังว่าต้องทำอะไรบ้างต้องนั่งสมาธินะครูอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเปิดเรียนเนี้ยค่ะได้มาเจอกันได้พูดคุยกับประจำชั้นคนใหม่ก็น้องก็มีสมาธิมากขึ้นตั้งใจเรียนมากขึ้นเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีสมาธิมากขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกว่าจากที่ผมได้บวชผมได้สมาธิมากกว่าที่ผมเป็นเหมือนเดิมครับ
ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ได้ดูรายการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะคะจะทำให้เด็กไทยทุกคนนะคะเข้าสู่เรื่องธรรมะแล้วก็ผิดชอบชั่วดีนะคะ
เชิญชวนเพื่อนๆมาบวชกันนะครับ โครงการนี้ดีมากเลยครับ เพราะว่าได้ศึกษาธรรมะหาความรู้ที่ดีครับ